ก๊อต จิรายุถอดเสื้อโชว์ฟิตหุ่นท่ายากกล้ามเนื้อกระแทกตาขนาดณเดชน์ยังคอมเมนต์ทำเอาแฟนคลับใจเต้นใจสั่นกันเลยทีเดียวสำหรับคลิปวิดีโอแซ่บเกินต้านของนักแสดงหนุ่มก๊อต จิรายุ ตันตระกูลที่เจ้าตัวนำมาโพสต์ลงบนอินสตาแกรม @godfather1632 ขณะโชว์ออกกำลังกายท่ายากอยู่ภายในบ้านโดยคลิปวิดีโอดังกล่าวที่ก๊อต จิรายุนำมาแชร์ไม่เพียงแต่จะเผยให้เห็นไลฟ์สไตล์และเทคนิคการดูแลรูปร่างในแบบฉบับของเจ้าตัวเท่านั้นแต่อีกหนึ่งจุดโฟกัสที่หลายคนอดพูดถึงไม่ได้นั่นก็คือการถอดเสื้ออวดกล้ามท้องและกล้ามแขนแน่นๆที่ทั้งฟิตทั้งกำยำจนแฟนคลับต้องพร้อมใจกันร้องขอให้เบาได้เบาก่อนจะกระแทกกดไลค์ใส่แบบรัวๆซึ่งก็รวมถึงพระเอกซุปตาร์อย่างณเดชน์ คูกิมิยะที่เข้ามาส่งคอมเมนต์ถึงก๊อต จิรายุด้วยสัญลักษณ์อีโมจิรูปไฟคล้ายจะเป็นการการันตีว่าพี่ชายซุปตาร์คนนี้แซ่บไฟลุกสมคำล่ำลือจริงๆขอขอบคุณภาพ Godfather 1632 ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ